สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี สำหรับพระนะครับ ลพบุรีหูยานนะครับ ในประวัติเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าพระนะครับลพบุรีหูยานเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นนะครับโดย โดยขอมนั่นเองนะครับ โดยขอมนะครับ ประวัติเขาบอกว่าใครครับ พระเจ้าสุริยะวรมันนะครับ เพราะนั้น พระนะครับที่เป็นลพบุรีเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น เป็นพระพุทธนะครับ แสดงว่าในช่วงเวลานี้นะครับ อขอมเนี่ยนะครับได้เปลี่ยน จากการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ เข้ามาสู่ การนับถือพระพุทธศาสนานะครับ เป็นนิกายมหายานนะครับ มหายานนั่นเองนะครับ มาดูพุทธลักษณะสิครับนี่นะครับ อ่า สององค์นะครับ องค์นี้ นะเป็นพระเนื้อชินนะครับ ชินเขียวนะครับ ไม่ใช่ชินเงินนะชินเขียว อ่าเป็นพระเนื้อชินนั่นเองอ่ามีดูครับอ่า พระเมาลีนะครับ พระเมาลีนะเหมือนหวีเลยนะครับ เป็น เป็นอะไรครับ เป็น เส้นๆเลยนะครับ มวยผมเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ส่วนพระเกศพระเกศเห็นไหมครับ ก็จะมี เหมือนรอยผูกแล้วก็นะพระเกศ สูงขึ้นไปนะครับ ใบหน้านะครับ มีคิ้วนะครับที่ยังเห็นความสมบูรณ์อยู่นะครับเห็นไหมคิ้วนะครับ คิ้วจมูก ปาก ส่วนพระนะองค์ เลียนแบบเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ รายละเอียดนะครับไม่มีแล้วนะครับ แต่ผิวเนี่ยนะครับดูแล้วค่อนข้างเก่าเลยนะครับ เก่ามากเลย เก่าค่อนข้างสูสีกับพระองค์นี้เลย แต่องค์นี้นะครับมีคราบกุนะครับที่ยังติดอยู่ในองค์พระ นะครับ อ่ามาเริ่มต่อกันตรงไหนต่อครับ นี่นะครับ คอขององค์พระนะครับ เห็นไหมครับ เราเห็นนะครับ คอขององค์พระ ยังมีอยู่เลยนะครับ อ่าคราบนี้ก็บอกได้แล้วครับว่า พระนะครับมีอายุนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นไงครับโอ้คอแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ ไม่มีความลึกในองค์พระเลยนะครับ อาชิ้นเขียวเหมือนกันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ต่อไปมาดูตรงนะครับสังฆาติเนี่ยช่วงนี้นะครับ พระที่ถอดพิมพ์มาเป็นไงครับ เลื่อมเลยนะครับเลื่อมเลย หมายถึงว่าถอดแล้วไม่ติดนั่นเองนะครับ มาดูองค์แขนมั่งวงแขนนะครับ แหมโค้งมีมิติเลยนะครับสำหรับองค์นี้ นะครับองค์นี้เป็นไงครับ โค้งนะครับ แล้วก็ทิ้งช่วงตรงนี้ เกิดวงแขนนะครับ เห็นนิ้วโป้งเลยนะครับ เห็นนิ้วมือไปทางนี้นะครับ ต่อมาลองดูนะครับช่วง เอวขององค์พระนะครับ องค์นี้มีการนะครับ อ่าทิ้ง อ่าทอดทอดยาวโทษทีครับทอดยาวลงมานะครับเป็นเอวเลยครับ เอวเป็นเอวเลยนะครับเนี่ยนะครับลักษณะหลวงพ่อเหมือนแอนแอน องค์นี้เป็นไงครับอ่า เหมือนเหมือนท้องท่านจะอ้วนนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่านะครับแต่อันนี้เป็นครับอ่าดูลักษณะเป็นไงครับ เหมือนพระท่านนะครับ แอนตัวนะมาด้านหน้านะครับ ตรงนี้ หน้าอกนะครับ ขึ้นเป็นรูปหน้าอกเลย ส่วนนี้ไหมครับ เพื่อนเห็นไหมครับว่า เสมอกันเลยกับตรงนี้นะครับ เป็นการถอดพิมพ์ออกมานะครับ แขนเห็นไหมครับ ทิ้งลงมาแล้วก็ทอดยาวลงมาถึงนี่เลยนะครับ เป็นสมาธิ ลาบเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเท้า อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอยู่ด้านนี้นะครับ นิ้วมือเห็นไหมครับ นิ้วมือ นะครับ อันนี้เป็นนะครับกลีบดอกบัวนะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็นเกสรนะครับ เห็นไหมครับ มีคราบกุนะครับ มีความคมชัดขององค์พระ พระสมส่วนนะครับ อันนี้ ไม่ค่อยสมส่วนครับ สูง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 ชะลูดยังไงไม่รู้ นะครับ แล้วก็หล่อไม่ค่อยติดครับเพื่อนๆหล่อไม่ค่อยติด แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกได้เลยว่าพระองค์นี้เป็นพระถอดพิมพ์ พวกเราพลิกข้างหลังดูจะรู้เลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะครับ อ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่าเป็นรอยผ้า เป็นรอยผ้าขององค์พระ แต่ว่าพระเนี่ยนะครับ ข้างหลังเนี่ย อ่าไม่มีคราบกุหรือคราบที่เกิดจาก กาลเวลาเลยนะครับ ที่จะทำให้ อ่ามีการ สึกกร่อนไม่มีเลยครับ ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยรอยผ้าด้านหลังนะครับ รอยผ้านี่มีได้ไหมในพระกุมีได้นะครับ แต่ว่าการเวลาที่ผ่านไปต้องทำให้ รอยผ้าเนี่ยนะครับ เกิด การสึกกร่อนนะครับนะครับ ถ้าสึกเป็นเวิ้งใหญ่ๆก็ไม่ดีนะครับเพื่อนๆ อันนั้นโดนน้ำกรดนะครับ อ่าไหนลองมาดูองค์นี้บ้างสิครับเพื่อนๆ อ่า อ่าเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ตรงไหนครับ ดูสิครับตรงนี้มีคราบกุ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ เนี่ยผ่านการเวลาเริ่ม <coughs> สึกก่อนนะครับ มีรอยกัดนะครับ ซึ่งเกิดจาก การอยู่ในกุนะครับ อันนี้ยังไม่มีคราบอะไรทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆ อ่าก็น่าจะเป็นนะครับกุใกล้เคียงนะครับในความคิดของผมนะครับ เพราะว่าตามประวัติเขาบอกว่านะครับ ลพบุรีเนี่ยนะครับที่เป็น กุของ นะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ยนะครับ ที่ลพบุรีเนี่ยนะครับ เป็นพระที่มีพายประหลอด แต่อันนี้มันเป็นชินเขียวนะครับแต่พระเนี่ยมีกุนะหลายกุนะครับเป็นจะเป็นกุนะครับวัดปืนกุวาดกุวัด ลาดบูรณะนะครับนะ หรือจะเป็นวัดอินทารามก็มีนะครับแล้วแตกกุมาสองช่วงนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ช่วงหนึ่ง สองพันห้าร้อยแปด ช่วงหนึ่งไอ้สองพันห้าร้อยแปดเนี่ยเขาเรียกว่ากุใหม่ครับกุเก่าก็จะเป็น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับเพื่อนๆ อี พี นี้นะครับแค่นี้ครับเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ